เหลือแต่หัวไม้เบิ่งตั้งหน้าครับพี่น้องเอ้ยมึงดูล่ะ อืมเอาละ หมานเลย โอ้ โอ้โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อือหือเอาละครับพี่น้องครับ อือเอาละครับพี่น้องครับ อืมหายใจ เอาอยู่ครับอยู่ แต่จะออกมาได้บอเท่านั้นล่ะโอ้โห สะบัดครับ หลากพาปลาบัวมาเลย ปลาบัว ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวรอกลั่น คันโก่งทุกคนนะครับผมเมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่างหนองหลวงนะครับผมมาตามล่าหาปลาช่อนปลาชะโดนะครับหาพี่น้องได้รับชมนะครับผลงานเมื่อนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับผมจากตะขอนะครับคมระบวยนะครับผม สาม โอ สี่ โอ นะครับใส่ตะกัวไม่ใส่ตะกัวนะครับผมมีมัดนะครับผมอยากได้แบบใดสั่งกันเข้ามานะครับแบบไม่ใส่ตะกัวนะครับผม ชุดละสามสิบห้าบาทนะครับแบบใส่ตะกัวนะครับตีผิวน้ำตีไกลหรือว่าลากติดพื้นดินมาเลยนะครับชุดละสี่สิบห้าบาทนะครับผมขออนุญาตนะครับส่งห้าชุดขึ้นไปนะครับแล้วก็บวกค่าส่งหกสิบบาทด้วยพี่น้องเด้อจะสิบ ยี่สิบ สามสิบตะเคาะค่าส่งก็หกสิบบาทเท่านั้นเอง นะครับเนาะอ่ะ มื่อนี้มาติดตามรับชมผลงานกันไปนะครับผมตะขอคมระบวยเริ่มจากการใส่ ซี โอ เลย นะครับเนาะ เริ่มจากการใช้ ซี โอ เลยนะครับเพราะว่านะครับหนองหลวงมันจะเจอสัตว์ไงเมื่อใดเฮากับบ่หูกันนะครับเนี่ยครับวิธีเสียบเขียดนะครับพี่น้องครับ ถามมาหลายคนเหมือนเหลือเกินนะครับ รีวิวให้ดูหน่อยรีวิวให้ดูหน่อยนะครับเบิ้งเอาพี่น้องครับนี่ถ้าเบิ้งบ่ท่านกับก่อเบิ้งเอานี่เนี่ยลักษณะแบบนี้แหละครับ จะคว่ำจะหงาย นะครับผมได้หมดนะครับเนาะลากมาจะตายหรือเป็นได้หมดนะครับเนาะ ส่วนอุปกรณ์นะครับพี่น้องครับ ท่านอยากใส่นะครับแบบไหนเนี่ยสามารถใส่ได้เลยตามใจชอบนะครับส่วนมากผมจะใช้นะครับถ้าอ่างใหญ่ๆเนี่ย พี อี สองขึ้นไปนะครับ พี อี สามขึ้นไปขั้นนะครับจะอ่อนหรือจะแข็งนะครับเอาตามใจชอบเลยพี่น้องครับ นะครับสิบ ยี่สิบนะครับเนาะจะเอาเวทแค่ไหนก็ตามใจส่วนมากถ้าล่อปลาช่อนนะครับชะโดนะครับผมก็อยู่ประมาณสักสิบ ยี่สิบขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะแนะนำให้ใส่ขั้นท่อนเดียวนะครับถ้าสองท่อนมันจะมีปัญหาในการคว้างไปคว้างมาอาจจะหลุดได้หักได้ นะครับลอกก็เบอร์ สองพันห้าร้อย สามพัน ก็ได้นะครับพี่น้องครับ ครับเนาะเอาโอเค เดี๋ยวหาผลงานพี่น้องได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับเนาะ ออกแล้ว ข้างหน้านี่เลย โอ้โห <laughs> สวบละค่ายครับ อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สวบละค่ายบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่ อือหือกินอยู่คนนะครับ ต้องกระตุกกระตุกให้มันกินแล้วครับ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน กระตุ้น กระตุ้นให้มันกลืน อ่ะไปละโอ้สายไหล ไหลดีครับสาย อือเอ้ย อืมอืม อืมคุณนะครับมันขึ้นอยู่คุณนะปลามันล่อกินอยู่คุณนะครับ คุณนะ จักจะติดบ่ติดนะครับตัวนี้ บ่น่าจะอยู่ครับ น่าจะได้แต่สาลาย <laughs> โอ้ยเสียดายเสียดาย อืมบ่ยัง โอ้ โอ้โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โอ้เป็นคลื่นมาเลย อือ อืมอืม อืมอืม อืมแล่นใส่เลย <laughs> เอาเอามากัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว แล่นทำไมเออ แล่น แล่นครับนี่ปล่อยสายมันแล่นก่อน ครับไปไป ไปแล่น แล่น แล่นทำไมห้วยห้าเด็กดัก <laughs> ถ้ามันแรงกับเสียงที่จะมันจะค่ายครับตัวน้อยครับบางส่งนี่ เนี่ยครับถ้ามันมาแรงกับมีสิทธิ์ค่ายนะครับเนาะ มันค่ายแล้วครับนี่ นี่ครับขึ้นนั่น อ่ะโอ้เป็นยัง เดี๋ยวก็หูว่าตัวน้อยตัวใหญ่ครับ แล่นแล่นเข้ามา แล่นเข้ามา แล่นเข้ามา <laughs> โอ้โห เป็นคลื่นเลยเหรอเออ เออมันยังบอกกล้ากัดปันใดเถื่อครับเนาะ อืม เอา เอาละ โดน โดนแน่ โดนแน่มึง อืม ขี้ดื้อไง น่าเสียดายครับตัวที่กัดมันเป็นตัวหน่อยเนาะครับเนาะ ไอตัวที่ตามมานะขืนไงยังไงเลย นะครับ อืม อ่ะเนี่ยครับผมเข้าปากนะครับทะลุแก้มนะครับตะขอคมระบวยแบบไม่มีตะกั่วนะครับผม ซี โอ ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวหาตัวใหญ่ต่อไปนะครับเพื่อจะเจอนะครับเนาะ อืมคว้างไปคว้างมาหายครับพี่น้องทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวน้อยเลย อืมเอาไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาย้ายไปทั้ง ทั้งซ้ายมือนี่นะครับจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ นะครับ ง่ายหมายเพื่อมันดีนะครับเพราะว่าตีไปตีมามันอาจจะระแวงก็ได้ อืมเอาละครับเอาละโอ้โอ้ ถึงไปไงเลย อือหือ เอ้ย โอ้ยพลาดได้ยังไงวะ ว่าหนาพลาดครับตัวนี้ โอ้เสียดายครับ อืมเอาละเอาละ สวบเบาครับ สวบเบา ตบแต๊บตบแต๊บ แน่ มาพันได้เงียงล่ะ อยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องครับ <laughs> พลาดอีกตามเคย มันลึกครับพี่น้องแล้วมันไปติดไอ้ สวะนะครับเป็นต้นไม้ลาบยักษ์บ่หรืออย่างอยู่ข้างล่างนี่แหละบ่กล้าลงเอาครับพี่น้องครับ โยนไม้ยังลงสวมหัวเลย นะครับเนาะอ่ะไม่ต้องเสี่ยงครับพี่น้องปลาตัวใหญ่ปานใดก็สร้างมัน หาไม้ครับพี่น้องครับ มันนั่งใส่สายครับพี่น้องครับเปลี่ยนสายนะครับเมื่อกี้เป็นพี่สองนะครับ แต่ต่อไปนี่เป็น เปลี่ยนเป็นพี่สามแล้วครับนะครับเอาพี่สามมาเพื่อนะครับเนาะเป็นใหญ่กว่าเก่านะครับ เพื่อ สวะใต้น้ำนะครับเขาก็จะได้สูกับมันได้นะครับเนาะเวลาปลาติดนะครับจะได้ดึงขึ้นง่ายขึ้น นะครับเนาะ ปลาก็ยังออกอยู่นี่เรื่อยๆนะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยว อยู่หมองนี้จะกวางจะเข้านะครับขั้นบ่มีอย่างเกิดขึ้นกับเปลี่ยนใหม่ ขาดเครื่องครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ขาดเครื่องเลยนี่ <laughs> เหลือแต่หัวไม้เบื้องต่างหน้าครับพี่น้องเอ้ยมึงดูล่ะ คงจะโตว่าไงนะครับเนาะ <laughs> สุดยอด อันเดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนเป็นนะครับตะขอคมระบวยนะครับผม แบบ ใส่ตะกั่วนะครับเพราะว่าผมจะใส่เขียดตัวน้อยนะครับเนาะเดินเขียดตัวน้อยบน ปลาแหน นะครับเนาะ แล้วก็ต้องการความการตีไก่นะครับก็เลยต้องใส่ตะขอคมระบวยนะครับแบบ มีตะกั่ว นะครับตีผิวน้ำนะครับเนาะ อืม ไม่แรกก็งุยใส่เลยครับ แต่ยังบกัดนะครับเนาะ เอาละครับเอาละ ต้องเล่นแบบ <laughs> โปญี่ปุ่นครับ สั้นขั้นดึบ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 โอ้โหไหลเง่าเลยครับตัวนี้ มันต้องติดตัว มันต้องติดตัวหลายหลายรอบแล้วตัวนี้ <laughs> หลายรอบแล้วตัวนี้ มาเข้ามาไก่ครับพี่น้องกว้างไก่ครับนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ กาโตบ่ค่อยง่ายไปไหนหรอกนะครับเนาะแต่ว่า มัน กินแล้วมันบ่ค่อยติดนะครับ เราต้อง ปล่อยนะครับ ปล่อยไปสักระยะนะครับเนาะ รุ่นปลาเกลือครับพี่น้องครับกำลังสวยกำลังงามเลยนะครับรุ่นแขน นะครับเนาะ ถ้าต้องการตีไก่นะครับมีปลาแหนแบบนี้ นะครับเดิน ค่อยๆเดินเดินมาเรื่อยๆค่อยๆเดินเยื้อมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆนิ่งๆก็ได้หรือว่าตวัดปลายขั้นน้อยก็ได้นะครับเบาๆมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมัน อยากมันก็จะตุ๊บกัดเองนะครับเนาะอันนี้ผมค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับเนี่ยครับถ้าใครอยากตีไก่นะครับใช้ตะขอคมระบวยนะครับผมแบบใส่ตะกัว นะครับผิวน้ำได้นะครับแล้วก็ค่อยเดินมาเรื่อยๆนะครับ มีตัวดูแน่นอนฝากด้วยครับตะขอคมระบวย สาม โอ ซี โอ แบบตะกัว จัดไปครับ มาใหม่นี่อีกแล้วครับพี่น้องครับ ชะตาผมก็ต้อง นี่แหละครับอยู่กับต่อตลอดนะครับเนาะ นี่ครับต่อที่ผมเฮ็ดไว้ นะครับแต่ต้องเดินลุยน้ำเข้าไปด้วยครับพี่น้องครับเพราะงั้นเข้าไปยังไงเด้ นี่ครับต้องลุยปลาผักตบชวาเนี่ยครับ ลุยน้ำไปประมาณ อ่าหน้าอกนะครับเนาะ แล้วก็เพื่อที่จะไปอยู่ต่อพุ่นนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตีพุ่นละ ได้หลายทิศทางครับ อ่ะโอเค บ่ายโมงละลุยกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะหาผลงานไปเรื่อยๆครับ อือหือเอาละครับพี่น้องครับ อือหือเอาละครับพี่น้องครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่แน่นอน ใหญ่แน่นอนครับ บุบเลย อือหือบุอยู่พี่น้องเฮ้ย โอ้ยเสียดายคักเด้ มันค่ายบอกให้จังไหนบ่หูเนี่ย โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ เอาแล้วครับพี่น้องครับ แก่มือครับ ถือบ่น้อเนาะ บ่วิ่งเลยสายบ่วิ่งครับ สายบ่วิ่งอ่ะ บ่กล้าวัดครับ สายบ่วิ่งเนาะ อืม บ่ถือครับบ่ถือบ่ถือ บ่ถือเขียด อืมหายใจ มันขึ้นหายใจพี่น้อง เห็นบ่ อาจจะเห็นอยู่นะครับเนาะ เอ๊ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ปาก แหลมปิดๆเลย ใหญ่ เฮ้ยหายไปแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ยังขึ้นดีๆอยู่เนาะ แต่ตอนนี้หายไปแล้วครับ บ่มีวีแววของมันเลย สงสัยจะหนีไปแล้วครับโอ้เสียดายตัวใหญ่ โดนที่กินเทือนึงครับพลาด เฮ้ย เสียดายเสียดายครับพี่น้อง ตีไปได้ประมาณชั่วโมงแล้วครับบ่มีวีแววมันสิขึ้นเลย ให้เดี๋ยวจะลองเงียบเงียบเบิ่งจักพักหนึ่งนะครับลองหยุดการตีไปจักพักหนึ่งก่อน เพื่อมันจะ มีอีหยังดีขึ้นนะครับเนาะ อืม น้ำมันไม่ขึ้นแล้วครับ น้ำมันไม่ขึ้นแล้ว <laughs> เอาละเริ่มกลับมาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวที่หายบ่พวกนี่แม่นตัวเดียวกันบ่บุ นะครับจังได้กะ ใจชื่นละมันเริ่มกลับมาละ อืมเอาละครับ สวบละสวบละ เอาอยู่ครับอยู่ แต่จะออกมาได้บ่เท่านั้นละโอ้โหเท่านั้นละโอ้โห สะบัดครับ หลักพาปลาบัวมาเลย ปลาบัว ปลาบัวมุนเลย เดี๋ยวกันครับพี่น้องครับ ต้องให้มันดึงออกเองครับ นะเขายิงเขายิงอยู่ครับ ติดปากมันอยู่ครับ เอาหลุดแล้วหลุดแล้วมา มา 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 นี่ อีกสามสักอย่าง มา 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 เอา ซุ่มชัดก่อน มา อุปสรรคอะไรเหรอดอก พุ่นนะ กว่าสิมาได้ อ่ะอยู่หนังไหนละ มันจะเป็นของเฮามันก็ต้องเป็นของเฮา อืม ทิปช็อตทิปช็อต ตัวบิ๊กแมท น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ นี่ครับอยู่ไหนละ อืมอยู่ไหนนี้แล้วมันสิได้ลงเอาอีกสบอ มาย่ำไหนก็ได้ มาปันงูเหลือม <laughs> เนี่ยเอา อยู่ข้างไหนแล้ว มาปันงูเหลือม ป่าโท งูเหลือมสัดๆครับพี่น้องครับนี่ งูเหลือมสัดๆโอ้ วิตัวใหญ่อุบาทอุบาย ใหญ่อุบาทอุพโลพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยมองยูกะ มองยูมองไอ้ยืนกะยากครับ มาแล้วโอ้โห ตัวนี้ต้องมีหา ยังต่ำครับ หาเรื่องหกยังต่ำ สะใจชาวร็อกจริงๆชาวร็อกชาวล่อจริงๆ อุ้ย นะครับพี่น้องครับ ป้าจังสีนะแม่คักอีหลี โอ้โหพี่น้องเอ้ยตามมาเมดมือครับพี่น้อง กว่าจะได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะครับเนาะ เอาฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม ตะขอคมระบวยนะครับ ซี โอ อันนี้แบบบ่มีตะกัวครับพี่น้องครับ โอ้โห กัดแบบโหดเลยตัวนี้ คำแล้วครับแรงแล้ว ทิปช็อตตัวนี้นะครับผม สุดยอดอีหลีครับฝากไว้ด้วยครับผมตะขอคมระบวย ซี โอ ครับผม ตัวนี้ก็ยังตามกับมีหาโล่แล้วครับ นะครับเนาะโอ้สุดยอดเลย นะครับ นะครับผม จบไปด้วยทิปช็อตนะครับผมไอ้ใหญ่ไซส์นี้กัดมัน